ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราแกะกล่องเสร็จแล้วนะครับเราจะมาทดสอบสำหรับตัวหูฟังรุ่นนี้นะฮะเขาจะมีสกรีนบอกเอาไว้นะครับที่บริเวณขอบซ้ายขวาท่านไหนที่มีปุ่มตรงนี้อยู่นะฮะ ปุ่มเนี่ยอยู่ทางไหนแสดงว่าทางนั้นคือด้านขวานั่นเองนะครับง่ายๆเลยเนาะนะครับจะได้ไม่สับสนนะครับทีนี้มาดูปุ่มใช้งานนะครับบวกก็คือเพิ่มเสียงลบลดเสียงตรงกลางตรงนี้เปิดปิดนะฮะการเปิดให้เรากดค้างเอาไว้สามวินาที รอจนกว่ามีไฟสีเขียวกระพริบขึ้นมาอันนี้คือเปิดใช้งานแล้วนะครับมันเคยเชื่อมต่อมาก่อนมันก็จะเชื่อมต่ออุปกรณ์อัตโนมัตินะฮะ
ถ้าเกิด
หรือเรา ถ้ามันไม่เชื่อมต่อให้เรากดตรงนี้นะครับปุ่มสัญลักษณ์บลูทูธตัวนี้ค้างเอาไว้สามวินาทีเช่นกันนะครับ มันจะมีไฟสีเขียวกับไฟสีแดงกระพริบสลับกันอ่าแบบนี้เลยฮะเห็นไหมครับ นี่ครับถ้าเกิดไฟกระพริบสลับกันนี้คือมันกำลังค้นหาสัญญาณบลูทูธอีกเครื่องหนึ่งนะครับเพื่อจะจับคู่กันนั่นเองนะฮะ ตัว ชื่อนะครับของหูฟังตัวนี้จะชื่อว่า Edifier นะฮะอุ๊ยมือไปโดน Edifier นะครับ ดับเบิลยู เอช เจ็ดร้อย เอ็น บี นะครับให้เราเลือกที่ตัวนี้ก็จะกดเชื่อมต่อไปเมื่อกี้มัน
อ่านี้นะฮะ
โอเคนะครับ เชื่อมต่อเสร็จก็แป๊บเดียวนะครับเชื่อมต่อได้แล้วครับตัวนี้เป็น Bluetooth ห้าจุดสาม นะครับสามารถโหลดแอปพลิเคชัน นะครับด้วย คิว อาร์ Code สแกนที่อยู่ข้างกล่องนี้ได้เลยนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับข้างกล่องไปนะครับหน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้นะฮะอ่ามันก็จะมาหน้านี้แล้วก็จะทำการ detect ค้นหาอุปกรณ์แล้วก็เด้งบอกอัตโนมัติเลยนะครับว่าเนี่ยครับคือ ดับเบิลยู เอช เจ็ดร้อย เอ็น บี นะครับตัวนี้ แล้วก็โหมดการใช้งานนะครับเราสามารถสั่งการได้ที่แอปพลิเคชันได้เลยนะครับอันนี้ก็คือโหมดตัดเสียงรบกวนภายนอกนะครับ
โหมดเอ่อ
Ambient Sound นะครับ เอ่อเป็นเสียงดนตรี Ambient นะฮะแล้วก็โหมดปิด นะครับหน้านี้ก็จะมีอยู่สาม สามโหมดนะครับ แน่นอนครับว่าตัวรุ่นนี้นะครับคุณสมบัติเด่นของเขาคือการตัดเสียงรบกวนภายนอกนะครับทำได้ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่าเมื่อเราเปิดโหมดนี้นะครับใส่หูฟังไปแล้วเปิดโหมดนี้แทบจะไม่ได้ยินเสียงภายนอกเลยนะฮะเสียงแทรกเข้ามาแบบน้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครต้องการแบบฟังเพลงสงบสงบหรือว่า ฟังเสียงแบบไม่อยากให้มีเสียงรบกวนอะไรเงี้ยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับสุดๆไปเลยนะฮะแล้วก็หน้าถัดมาครับก็จะเป็นโหมดอี
เอ่อ
คิว ของดนตรีนะครับก็จะปรับมาให้เป็น preset ทั้งหมดสี่รูปแบบด้วยกันมีคลาสสิกมีป๊อปมี classical แล้วก็มีร็อกนะครับใครชอบฟังเพลงแนวไหนก็เลือกแนวนั้นได้เลยนะครับและหน้าสุดท้ายนะครับหน้าที่สามเป็นหน้าของโหมดเกมนะครับ game mode สามารถปิดเปิดได้นะครับตัวนี้มี game mode มาให้ด้วยนะเออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าเขาทำมาเป็นแบบ
ให้เข้าได้กับ
ไลฟ์สไตล์ทุกแบบนะก็ไม่ได้เน้นหนักไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับจะฟังเพลงก็ได้ดูหนังก็ได้
หรือ
ใช้ในการสนทนาก็ดีเยี่ยมนะครับเพราะว่าระบบไมค์นะครับดูดเสียงดีมากนะครับผมทดสอบสนทนาแบบใช้เป็นเหมือน small talk นะก็เสียงเข้าชัดเจนนะครับปลายสายได้ยินเสียงชัดเจนนะครับไม่มีเอ่อเสียงอะไรรบกวนเลยนะครับถือว่าเยี่ยมไปเลยนะครับตัวนี้นะฮะสำหรับใครที่ต้องการใช้งานผ่านแอปก็จะมีแค่นี้นะครับใช้งานง่ายๆนะครับ simple simple นะครับแอปเดียวนะครับควบคุมทุกอย่างโน่นนะครับผมให้ดูนะครับเพื่อนเห็นฉากหลังไหมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังตัวเล็ก ไม่ว่าจะเป็นลำโพง ตัวนี้ใช้แอปเดียวกันหมดนะครับ นี่คือเขาพยายามสร้างเป็น Ecosystem ของเขานะครับ ก็คือระบบทรัพยากรระบบนิเวศของเขานั่นเองนะฮะ ก็ถือว่ามาถูกทางนะ ผมว่าค่อนข้างจะดีเลยนะ
ก็
ให้แอปเดียวคุมคุมทุกอุปกรณ์ได้เลยนะครับ และที่สำคัญคือเวลาเราเปิด เห็นไหมผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ พอเปิดปุ๊บมัน detect ให้เองเลยครับ มันรู้เลยว่าต่อตัวนี้คือรุ่นอะไรก็ขึ้นมาบอกให้เลย
ไม่เชื่อม
ถือว่าแจ๋วไปเลยนะครับสำหรับเรื่องของ ทีนี้เรามาดูที่ตัวหูฟังนะครับ ย้อนกลับมานะครับ ตัวที่ผมได้มานี่เป็นตัวสีนาวีบ้านเราก็สีอะไร สีกรมท่าไหม สีกรมท่าเนาะ แล้วก็เขาจะมีสีแบบสีงาช้างนะครับ เป็นสีขาวงาช้าง สีดำ สีนี้ที่ผมมีอยู่ แล้วก็อีกสีนึงน่าจะเป็นสีเขียว ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นสีเขียวครับ เขียวมิ้นท์ เขียวแบบแบบเขียวแบบพาสเทลประมาณนี้นะครับ ก็ใครชอบสีไหนก็ไปเลือกสีนั้นได้เลยนะฮะ มีให้เลือกหลายสี ท่านชอบแบบไหนจัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวตกเทรนด์ ไม่ต้องกลัวเอานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมาแบบไร้สายด้วย ทีนี้ บางท่านก็บอกอุ้ยมาแบบไร้สายแล้วแบบข้อเสียมันน่ะ มันก็ต้องแบบ เออใช้งานก็ต้องแบตหมดสิ ใช่ครับ ใช้งานแล้วแบตหมดแน่นอนครับ แต่อย่าลืมครับว่าตัวนี้เป็นจุดขายของเขาอีกหนึ่งข้อนะครับสำหรับ Edifier ดับเบิลยู เจ็ด ดับเบิลยู เอช เจ็ดร้อย เอ็น บี นะครับ ก็คือแบตอึดแบตทนนะครับ ถ้าเราไม่เปิดโหมดตัดเสียงรบกวน เราจะสามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง หกสิบแปด ชั่วโมง จินตนาการดูครับ หกสิบแปด ชั่วโมง ถามว่านานขนาดไหนก็ สอง วันเกือบ สาม วัน ขาดอีก สี่ ชั่วโมงครบ สาม วัน คิดว่านานป่ะ เออ นานมากครับเพื่อนๆ โอ้โห ในความเป็นจริงใครจะเปิดฟังเพลงยาวถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงก็ เอ้ย ถึง หกสิบแปด ชั่วโมงนะ ผมไม่มีอะนะ เราต้องพักบ้างอะไรบ้างใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันผมว่านะ ตัวนี้แทบจะแบบ เอ่อ ใช้งานได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูล นี่ที่เขาเคลมมาไว้ข้างกล่องให้ดูนะฮะ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเราไม่ใช้ ถ้าเราปิดโหมดตัดเสียงนะ เราจะอยู่ได้ ฟังเพลงได้ เอ่อ ใช้งานได้ที่ หกสิบแปด ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเราเปิดโหมดตัดเสียงจะใช้งานที่ สี่สิบห้า ชั่วโมง สี่สิบห้า ชั่วโมงนี้ผมว่ามันก็เหลือๆนะ เกือบ สอง วันนะ และ และยังมีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือเนี่ยฮะ ถ้าเกิดกรณีที่เราแบบแบตหมดจริงๆ เราต้องการแบบใช้งานนะครับ ฉุกเฉินเนี่ย เพื่อนๆ แค่ สิบ นาทีในการชาร์จ เพื่อนๆ สามารถใช้งานต่อไปได้อีก แปด ชั่วโมงครับ เป็นไงฮะ สุดไหม เนี่ยดูดิ ชาร์จ สิบ นาทีนะครับ สามารถใช้งานต่อไปได้อีก แปด ชั่วโมงนะครับ ก็คือเป็นแบบ fast charge นั่นเองนะครับ เพราะว่าเขามีนี่ครับ หัวชาร์จ Type C มาให้เรา รูนี้นะครับ ช่องนี้เป็น Type C โอ้โห ผมว่าแบบสุดๆไปเลยนะครับ กับฟังก์ชันที่ให้มานะฮะ ทั้งเรื่องของการตัดเสียงที่แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีเสียงภายนอกเล็ดลอดเข้ามาเลยครับ แบบเล็ดลอดเข้ามาแบบน้อยมากนะฮะ เออ ประมาณ ตัดได้ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละผมว่านะ เสียงภายนอกนี่แบบ แทบจะเข้ามาไม่ได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็เสียงไมค์ชัดเจน ทีนี้เรามาพูดถึงการฟังเพลงนะครับ อย่างที่บอกไปในแอปพลิเคชันเมื่อกี้ว่าเขามีโหมด อี คิว มาให้ สี่ โหมดนะครับ ซึ่งใครชอบแบบไหนก็ไปเลือกตามนั้นได้เลย แต่แต่จากที่ผมลองฟังดูนะครับ ก็คือเสียงเบสเขาจะมาเป็นแนวลักษณะเบสนุ่มนะครับ มาเป็นแนวแบบเบสนุ่มมากกว่าที่จะมาเป็นลูกๆแบบกระแทกกระแทกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับสาย อี ดี เอ็ม นะครับ อาจจะไม่เหมาะนะ อี ดี เอ็ม ที่ต้องการเบสตึบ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 แบบเออกระแทกกระแทกหนักๆนี้ ตัวนี้อาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ก็ให้เป็นข้อพิจารณานะครับ แต่สำหรับใครที่ชอบฟังเพลงเอาแบบความไพเราะฟังเพลงแบบเบสนุ่มลึกนี่จัดเต็มแน่นอนครับ เพราะว่าเสียงกลางเขาชัดนะครับ กลางแหลมมาเต็ม แล้วก็เบสก็มาลึกนะครับ นุ่มนะครับผมว่าผมชอบอ่ะเออนะครับ จะว่าอวยก็อวยอะนะ เพราะว่าเท่าที่ฟังมาเนี่ยในราคาย่านนี้ผมว่าตัวนี้ก็ก็สุดเหมือนกันนะครับ สุดในรุ่นเหมือนกันอะตัวนี้นะฮะ โอเคครับผมสำหรับเรื่องเสียงผมก็มันบอกผมจะให้เพื่อนๆฟังผมก็ไม่รู้จะให้ฟังยังไงเนาะมันเป็นแบบครอบหูนะฮะก็เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆก็พิจารณาด้วยตัวเอง ไปทดสอบด้วยตัวเองสิต้องบอกว่าไปทดสอบด้วยตัวเองดีกว่านะฮะเพื่อนคนไหนที่มีก็ไปขอยืมเขาฟังก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ตามเอ่อ store ตามห้างสรรพสินค้าที่มีก็ลองทดสอบฟังก่อนได้ครับ หรือถ้าใครที่ต้องการจะสั่งซื้อนะครับ ท้ายคลิปผมจะมีโค้ดส่วนลดทิ้งเอาไว้ให้ด้วยนะครับ เออนะครับ นอกจากจะได้ราคาที่ดีแล้วยังได้ส่วนลดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่าทางร้านนะครับใจดีมอบส่วนลดมาไว้เพื่อแจกให้กับเพื่อนๆอีกนะครับ ผมก็จะได้โค้ดตัวนี้มาแจกเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ใครที่ต้องการจะซื้อหูฟังตัวนี้นะครับ แต่มีส่วนลดให้อีกนะครับ ใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ไปเก็บส่วนลดแล้วก็ไปซื้อกันได้นะครับ Shopee และ Lazada ได้หมดทั้งคู่นะฮะผมมีโค้ดเอาไว้ให้ทั้งคู่เลยนะครับ เพื่อนๆอยากได้ไปไว้ฟังฟังเพลงได้นะครับ ขณะทำงานขณะนั่งรถขณะเดินทางขณะนั่งเครื่องตัวนี้ได้หมดเลยครับ เพราะว่าแบตอึดนะครับ บินข้ามประเทศไปถึงต่างประเทศแบตก็ยังไม่หมดนะ มีอะไรอัปเดตผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับผมวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย